กราบสวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพากินพาเที่ยว Channel นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ใช้แอป roadrunner ของคนที่ขับ Grab Food นะคะ Food Panda ค่ะนะคนที่ขับ Food Panda นะคะมือใหม่นะคะ อันดับแรกเราต้องไปโหลดนี่มาเลยค่ะ roadrunner นะคะ ตัวนี้ค่ะ แต่ขอย้ำไว้ก่อนนะคะว่าไม่ใช่เราไปโหลดแอปมาแล้วเปิดใช้งานได้เลยไม่ใช่นะคะ เราต้องเข้าไปที่ออฟฟิศนะเราดูการอบรมเขาจะมีสอนการขั้นตอนการอะไรของเรานะคะ ว่าให้ เราทำอะไรยังไงนะคะ แล้วเราถึงโหลดแอปนี้มาแล้วเขาถึงจะให้รหัสเรามาอีกทีนึง ให้รหัสเรามาเราถึงมาใส่แล้วจะถึงจะเข้าใช้งานแอปนี้ได้นะคะ ไม่ใช่บางคนไปโหลดแอปนี้มาแล้วก็เปิดใช้งานเลยมันใช้ไม่ได้นะคะ ทุกคน ต้องเข้าไปที่ออฟฟิศแล้วให้ออฟฟิศอ่ะเขาให้รหัสนั้นมาให้พอให้รหัสนั้นมาเสร็จเรามากรอกใส่แล้วเราถึงจะเข้าใช้งานได้นะคะ สมมุติว่าเราไปสมัครวันนี้นะคะ ไปสมัครวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราก็เริ่มงานได้เลยนะคะ เริ่มทำงานได้เลยนะคะ ทุกคนอบรมแค่1วันเขาจะสอนรายละเอียดเราทุกอย่างนะคะ จนเราใช้งานเป็นนะคะ ทุกคน แล้วเราก็สามารถมาวิ่งงานพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราเริ่มไปสมัครวันนี้นะคะ ทุกคน ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ จะมาสอนวิธีการเบื้องต้นแล้วก็คร่าวๆก่อนนะคะ อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ทุกคนเห็นคำว่าสถานะออเดอร์แผนที่ประวัติรวมรายการนะคะ ด้านล่างไหมคะ เดี๋ยวจะสอนหมดทุก อย่างเลยนะคะ 5 อย่างนี้นะคะ อันดับแรกเลยดีกว่า สอนวิธีการ เลือกตารางงานค่ะ เห็น3ขีดด้านบนมุมซ้ายสุดไหมคะ3ขีดเนี่ยกดเข้าไปตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้ทุกคนกดว่ากะทำงานค่ะ นี่สอนวิธีการเลือกกะทำงานนะคะ กะทำงาน นี่นะคะ แบตที่3กับแบตที่4เลือกกะ วัน พฤหัสนะคะ ตอน4โมงเย็นนะคะ เขาจะให้เลือกกะตารางงานเนี่ย4โมงเย็น ส่วนแบต6มือใหม่เลยนะคะ เลือกวันพุธนะคะ ตอน3ทุ่มนะคะ ตอน3ทุ่มนะคะ อันดับแรกก็คือว่าสมมุติว่า เราจะเลือกตารางงานใช่ไหมเราก็เลือกไป จะเลือกอะไรก็เลือกไป เลือกตารางงาน นี่ค่ะ สมมุติว่า อันนี้ยังไม่ถึง นี่นะคะ สมมติว่าเราเลือกอย่างนี้เราก็กดตัวนี้เลยค่ะ เห็นคำว่า take soft อะไรเนี่ยอ่านไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะ ตึ๊บอย่างนี้นะ แล้วก็กด take เลยค่ะ ขวามือเลยค่ะ นั่นเลยค่ะ เลือกตารางงานแค่นั้นค่ะ แต่นี่ไม่เลือกนะคะ เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เขตของเรา เราอย่าลืมนะคะ ว่าเราต้องเลือกเขตด้วย เราอยู่เขตไหนเนี่ย เห็นไหม ทุกคนเห็นเป็นกรวยไหม เห็นกรวยตรงนี้ไหมคะ เห็นกรวยตรงไอ้ขวามือด้านล่างสุดไหมคะ ไม่ใช่ด้านล่างสุดดิ ด้านล่างตรงไอ้ มุมขวามือค่ะเนี่ยตรงเป็นกลวยรูปกลวยอะค่ะ กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปเลือกเขตได้เลยค่ะ สมมุติว่าทุกคนอยู่เขตมีนบุรีก็กดกรองได้เลยค่ะ กดกรองได้เลยหรือว่าทุกคนอยากได้เขตอะไรอีกสามวาก็กดกรองไว้ แล้วเราก็กดกลับค่ะ ลูกศรกดกลับตรงนี้ค่ะ ซ้ายมือสุดมุมสุดนี่ค่ะ ปึ๊บนี่ค่ะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลยว่ากองของเราว่ามันเขตของเราคือ มีสามวามีนบุรีนะคะ นี่มีแค่2เขตนี้ที่เราเลือกติ๊กไว้นะคะ ที่เราจะลงนะคะ สมมุติว่าเราจะเลือกเขตมีนบุรีเราก็กด take ค่ะ take แล้วก็กด take อีกทีนึงนะคะ กด take ขวามือนี่ค่ะ นะคะ แต่นี่ไม่ได้เลือกนะคะ เพราะว่าเลือกไปแล้วนะคะ เพราะว่าเลือกลงสามวาไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ สมมุติว่าเราเลือกสามวา มันก็จะขึ้นสามวาตรงนี้คำว่าเสนอเปลี่ยนนี่คือว่าเราได้แล้วนะคะ เราได้งานแล้วก็คือว่าเราต้องเริ่มวิ่งตั้งแต่กี่โมง 11 โมงถึง6โมง15อย่างนี้นะคะ สมมุติว่าเราอุ้ยวันนี้ไม่ อีกประมาณว่าเรามีธุระอย่างนี้นะคะ เรามีธุระ พรุ่งวันศุกร์มีธุระนี่หว่า วันศุกร์มีธุระจะทำยังไงดีว่า ทำอย่างนี้เลยค่ะทุกคน กดเข้าไปที่วันศุกร์ค่ะ กดเข้าไปที่เสนอเปลี่ยนค่ะทุกคน ถ้าเรามีธุระเราไม่อยากวิ่งนะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าเสนอเปลี่ยน เสนอเปลี่ยนแล้วกดคำว่า off นะคะ กดคำว่า off อย่างนี้ค่ะ ปุ๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้ค่ะ สีเหลืองแสดงว่าเราเสนอเปลี่ยน ถ้ามีคนเอาตารางงานของเราไป ตารางงานที่อยู่มันก็จะหายไปนะคะ ทุกคน มันก็จะหายไปนะคะ สมมุติเราเปลี่ยนใจ เราบอกว่าโอ้ยเราไม่ไปดีกว่าถ้าไอ้ธุระเราไม่ไอ้มีคนไปแทนได้ละอะไรเงี้ย แล้วกดยกเลิกได้ค่ะ ยกเลิกแล้วก็ confirm ตารางเราก็จะกู้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากกู้คืนก็กดสีเหลืองนะคะ ไอ้กดเสนอเปลี่ยนเนี่ยค่ะ กดอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ cap แล้วก็ลงไปในไลน์กลุ่ม แล้วก็ขอให้เพื่อนช่วยนะคะ บอกว่าเรามีธุระนะคะ ขอให้เพื่อนช่วยได้ไหมอย่างนี้นะคะ ถ้ามีคนมาเอาตารางงานนะคะ เรา ตารางงานที่นี่มันจะหายไป ถ้าไม่มีคนเอาตารางงาน ตารางงานคุณยังขึ้นเหมือนเดิมนะคะ คุณก็ต้องไปวิ่งงานนะคะ ไม่งั้นโดน no show นะคะ ทุกคน no show นี่ถือว่ารุนแรงสำหรับฟู้ดแพนด้านะคะ คือแบบว่ามันเป็นคล้ายๆแบบใบเตือนนะคะ ทุกคน ใครที่เคยทำงานห้างงานอะไรก็จะรู้นะคะ ว่าใบเตือนอย่างเงี้ย เป็นใบเตือนของเราว่าใบเตือนครั้งที่1 no show ครั้งที่1นะคะ ถ้าเราไม่ไปทำงาน no show ครั้งที่2เราไม่ไปทำงาน no show ครั้งที่3เราไม่ไปทำงานในภาย1อาทิตย์นะคะ เขาไล่ออกทันทีเลยนะคะno show ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ทุกคน ค่ะ อันดับต่อไปนะคะเราจะ ให้เข้ามาดูว่าตัวเองอยู่แพทไหนอย่างนี้นะคะนี่ค่ะกดเข้าไปที่3ขีด แล้วกดให้พี่กะทำงานนะคะ ว่าเราอยากรู้ว่าเอ้ยเราอยู่แพทไหนแล้ววะแพทการวิธีการปรับแพทนี่ก็คือ มันจะอาทิตย์14 วันปรับแพท1ครั้งนะคะ แล้วก็กดไปที่3ขีดอีกทีนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นแพทของเราเห็นไหมคะ เลข3ค่ะ นี่ค่ะ ถือว่าอยู่แพท3นะคะ แพท3ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะวิธีการเช็คแพทแล้วก็ต่อไป วิธีการรับออเดอร์นะคะออเดอร์เห็นไหมคะด้านล่างสุดค่ะ ถัดจากสถานะมาคือออเดอร์นะคะแล้วกดเข้าไปที่ออเดอร์ถ้ามีออเดอร์เด้งขึ้นมาค่ะมันจะกดคำว่ารับเราก็กดรับออเดอร์แล้วก็กดวิ่งงานได้เลยนะคะ อันดับที่2ก็คือแผนที่ ทุกคนสังเกตแผนที่นี้ดีๆนะคะ ถ้ามันขึ้นสีฟ้านะคะโซนสีฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ นี่สมมุตินะสีฟ้าอย่างนี้แล้วจุด ทุกคนจะเห็นไหม แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยจุดเนี่ยคือตัวของเรานะคะจุดสีฟ้ากลมๆนี่คือตัวของเรา แล้วถ้าจุดสีฟ้ากลมๆนี่คือของเรานะคะถ้ามันเกิดมันขึ้นมา ถ้าเกิดเริ่มงานปุ๊บมันจะขึ้นสีฟ้าตรงรอบวงกลมนี้ค่ะให้เรากดคำว่าเริ่มงานได้แต่ถ้าเราอยู่นอกโซนนะคะไม่สามารถกดเริ่มงานได้นะคะทุกคน เราจะไม่สามารถกดเริ่มงานได้เราอยู่ตรงไหนเราต้องขี่เข้าโซนตัวเองค่ะขี่เข้ามาในโซนตัวเองโซนสีฟ้าๆค่ะเหมือนที่ให้ดูเมื่อกี้ค่ะว่ามันเป็นสีฟ้าแบบไหนอะค่ะมันจะขึ้นสีฟ้าเข้มเลยนะคะ ค่ะ นะคะเข้าใจนะคะวิธีการเริ่มงานกดเริ่มงานนะคะจะต้องขี่เข้าโซนก่อนถึงจะกดเริ่มงานได้นะคะ ถัดมาประวัตินะคะประวัติ กดเข้าไปที่ประวัติการทำงานของเราอย่างนี้นะคะก็คือว่าเราวิ่งได้กี่ตัวค่ะ นี่ค่ะมันก็จะขึ้นให้เราดูว่ากี่กิโลเมตรเป็นรูปคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เห็นไหมคะ รูปล้อกับรูปคนเนี่ยกี่กิโล 49.90 กิโลเมตรนี่นะคะ และถัดมาก็คือว่าเป็นช่องเลขที่18นี่ก็คือว่าเป็นตัวนะคะเขาเรียกเป็นตัวก็คือ1ออเดอร์นั่นแหละออเดอร์อะเที่ยวหนึ่งอะค่ะเอาง่ายๆเลย1เที่ยวเนี่ยหนูได้18เที่ยวนะคะ18เที่ยว ก็แล้วแต่ว่าคนไหนอยู่แพทไหนนะคะว่ามันจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้อยู่แพท3อยู่ตอนนี้หนูอยู่แพท3แพท3ก็คือออเดอร์ละ39บาทนะคะโซนอยู่ในกทมเท่านั้นนะคะ แต่ว่าโซนอื่นอาจจะแพงกว่านี้นะคะออเดอร์อาจจะแพงกว่านี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่อันนี้เป็นโซนของกทมแล้วก็เขตของ สามวานะคะ แถวมีนบุรีอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ออเดอร์ละ แถวมีนบุรีอะค่ะจะได้ออเดอร์39บาทนะคะ ออเดอร์39บาทก็คือ18นะคะ18เที่ยวนี่นะคะที่วิ่งได้นะคะคือ18เที่ยว18คูณ39ได้เท่าไหร่นะทุกคนก็ไปคิดเอาเองนะคะนี่นะคะที่วิ่งมานี่เราสามารถกดดูได้ย้อนหลังได้เลยนะคะ เห็นด้านบนนะคะมีนา29เนี่ย2020เนี่ยนี่ก็18วันที่29อันนี้28เนี่ย27แล้วแต่เราวิ่งเยอะวิ่งมากนะคะนี่19 22ตัวนะคะก็มีนะคะเห็นไหมทุกคน18ตัวก็มีนะคะเราสามารถกดดูย้อนหลังได้วันที่นี่เห็นไหมคะตามวันที่ ตามวันที่เราอยากดูวันที่ของเราว่าเราวันนี้เราวิ่งได้เท่าไหร่วันนี้แล้วนี่เราสามารถคิดตังค์ได้เลยค่ะทุกคน ในวันที่ 31 เราได้กี่ตัว 11 ตัว เราวิ่งกี่ชั่วโมงอะวิ่งแค่ 20 กิโลก็ได้เท่านี้นะคะ มันก็แล้วแต่เรานะคะ วิ่งว่าได้มากได้น้อยอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน วิ่งได้มากได้น้อย ก็คือหมายความว่าเราวิ่งหลายชั่วโมงไหม เราวิ่งเยอะไหม แบบว่าออเดอร์มันเยอะไหม มันแล้วแต่จังหวะอะทุกคน เพราะเขาเป็นคนโยนงานให้เราอะนะ เราไม่ได้ไปแย่งกดเหมือน แกร็บอื่นนะคะ ฟู้ดแพนด้านี่คือเขาจะโยนงานให้เรานะคะ ถัดมาคือยอดรวมรายการนะคะ ยอดรวมรายการก็คือว่านี่คือขึ้นเป็น00 บาทนี่ก็คือว่า เพราะว่าโอนเงินไปแล้วนะคะ ถ้ายอดรวมรายการนี่นะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนวิ่งงานเสร็จนะคะ วิ่งงานเสร็จ โอ้ วันนี้วิ่งงานเสร็จแล้วต้องไปโอนตังทุกครั้งนะคะ ทุกคนต้องโอนตังทุกครั้งก่อนเข้าบ้านนะคะ ไม่งั้นเราเขาจะตัดระบบเราวิ่งงานไม่ได้ทันทีเลยนะคะ เราต้องเข้าออฟฟิศอย่างเดียวนะคะ ถึงจะไปแก้ไขได้ เข้ากดที่รวมรายการตรงนี้นะคะ ยอดมันจะขึ้นนี่เห็นไหมตรง00 บาทนี่ถ้ามันขึ้น1,000 บาท เราก็จ่ายแค่1,000 บาทนะคะ หย่อนแค่1,000 บาท สมมุติมันขึ้น 1,020 บาทนะคะ คุณต้องหย่อนไป 1,100 บาทนะคะ แต่มันก็จะหักแค่ 1,020 บาทของคุณนั่นแหละ อีก 80 บาทมันก็จะติดไว้ในบัญชีของคุณเหมือนเดิม เขาก็จะหักเท่านั้นนะคะ แต่สมมุติว่าทุกคนบอกว่า 1,050 สตางค์50 สตางค์ไม่ได้นะคะ ทุกคนห้ามขาดขาดนะคะ ทุกคนต้องหยอด1,100นะคะ แล้วมันก็จะหัก 50 สตางค์เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน นั่นแหละ ห้ามขาดแม้แต่สตางค์เดียวนะคะ สลึงเดียวก็ห้ามขาดอ่ะ ต้องใส่เกินไว้ก่อน แล้วเขาก็จะหักเอาเท่านั้นแหละค่ะ เท่าที่เราทำยอดที่เขาได้นั่นแหละ เขาไม่ได้หักเกินนั้นหรอก แต่เราต้องเป๊ะไงคะ ต้องเป๊ะ นะคะ ทุกคนพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ 11 นาทีแล้วโอเคนะคะ ถ้าใครที่ยังสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกนิกาทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุบุ